สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเบิดสุหมองสุบอน มาพบกับสาวปิ่นคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้สิพา พี่น้องมาเบิ่งอันน้องการน้องเอมน้องออมสอนกุ้งเนาะพี่น้อง เฮาบ่ได้มาสอนนี่หลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้คืออยากกินก้อยกุ้ง
สบายดีป่าลุง
น้องออม
สบายดีป่าลุง
น้องการน้องเอม
สบายดีป่าลุง
<laughs> สุเพิ่นสิพากันสอนเองเด้อพี่น้องเอ้ยสาวปิ่นเป็นตากล้อง มาเบิ่งมาลุ้นนำกันว่า สิเพิ่นสิสอนเป็นบ่หมานบ่
มันตื้น
น้องการกับน้องออมสิลงสอน น้องเอมเป็นคนถือกระตา
เอาแล้วค่ะ มีเฮาสอน
เปลี่ยนกันบ่
น้ำ
หาอยู่หากินแบบบ้านนอกเฮาเนาะพี่น้อง บ้านนอกบ้านนา สอนกุ้งสอนซิว ป้า สอนเป็นอีกน้องออมก็ได้ น้องเอมได้สอนเป็นยุ เป็นคือกันบ่ เก่งอะลี ป้าเลิกลงไปแหละ
หอดดอกบัวน่ะบ่เลิกแล้วจ้ะอันหอดดอกบัวไปนะเลิก
กุ้งซิวตั้งหลายอีหลีบอนหยุบๆอยู่ไหม
บ่ได้เลิกมาหอดพี่มันยังบ่ได้เลิก
ป้าถ่วมหูสีถ่วมหัวน้องออมแหละ
เพียงแต่ทำนี่แหละ
อ้า <laughs> เอาดีๆเด้อ สิไปขึ้นใช่เนาะ โง่มาโง่มา
ขึ้นแหลมพูแหละป้า
ขึ้นแล้วหมองเก่าบ่
โอ้ยมันถ่ายอยู่ก็ดีแหละ เจ๊หยัง
เป็นได้เย็นอยู่น้ำนะ
พอดี
พอดีบ่ฮ้อนๆนี่ลงเย็นดีเนาะ มาแล้วมาแล้วมาลุ้นกัน คือบ่เนาะ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว มาลุ้นมาลุ้น มีขี้ต้มล่างก่อนเด้อ ป๊าดโธ่ ดึงไปดึงมา เออดึงเออแม่ดึงจังสันแหละ เออจังสันแหละ
อุ้ย นวลเอาออกแล้ว
ออกอยู่นั่ง บ่ออกเลยบ่ออกเลยส่วนออกโลดขี้ฝุ่นนะขี้ดินนะ ขึ้นมาก่อนก็ได้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว จั๊ว สั่นลงดูค่ะ โอเค โอ้โหย
มีปลา
โอ้โหยมาเนี่ยรีพี่น้อง
ปลาเลี้ยง ปลาเลี้ยงเอาลงบ่
ปลาเลี้ยงบ่ปลาซิว
ซิว ซิวบุตติ
เอาไปอุ
ปลาซิวอะไรปะ
ปาดพี่น้องบาทเดียวนี่พี่น้องไอ้บาทแรกมานอีหลีเนาะ งามอีหลี อุ้ยสวยอยู่เก็บบาทนี่มาห้อยก็เอาบ่
เอา เก็บตามึงเติบ
ห้อยกับพี่พี่น้องเอ้ยห้อยจูบ
เอาบ่ปะ
ปาด กุ้งตัวใหญ่ๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ เต้นดงๆดงๆเลย สมสื่อกุ้งเต้นบาดโต
กุ้งเต้นนะ
น้องออมนี่มานอีดี มานอีหลีมานอีหลี อันนี้เขาเอิ้นแมงนางงามเลยพี่น้อง แมงเหนียวหรือว่าแมงนางงามเนาะ ก็กินได้ให้กันเอาไปขัว ขัวจำเจียว แซ่บๆบาทแรกก็จนว่าถ้าแม่นผู้เดียวเนี่ยพ่อก่อยพี่น้องเลย ผู้เดียวนี่ ผู้เดียวเนี่ยพอกิน อาหารบ้านนาเขาเนาะ น้องออมอันน้องเอมอัน สิสอนมึงบ่น้องเอม
โอ้ย
ลองสอนมึงเนาะ สิมานคือน้องออมบ่ <laughs>
ดีป่ะปะ อาการเราต้องสอนนะ
บาดนี้น้องเอมสิลองสอนบาดนี้ เปลี่ยนกันกับน้องออม มาลุ้นว่าน้องเอมสิมานอยู่บ่เนาะ ยามฝนนี่น้ำเต็มเบิดได้พี่น้องอันนี้ มันเป็นยามแล้งเนาะมันก็เลยโบกเบิด อากาศร้อนร้อนมื้อนี้นะ ป้าสิถ่วมหัวน้องเอมแหละ น้ำเลิกได้ทางน่ะ ขึ้นหมองเก่าบ่
บอกค่ะ
บ่อนเก่าที่เก่าเวลาเดิม ไปน้องออมเฮา ไปถ่าจะเพิ่นอยู่พุ่นเนาะ มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยสิดอนออกเบิด
มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น ไปได้หมานอยู่
มาอยู่
คือบ่ล่างขี้ดินออกนะหมานคือเก่าเนาะหมานคือเก่า อุ้ย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ใหญ่ กระตาเข้ามา เต้นดงเด่งดงเด่งเนี่ย
นี่คือปลาขับของเนาะ
ปลาขาบของหรือว่าปลาบางเนาะ ปลาใสแหละแต่คนสิเอิ้น แต่ละภาคละบอนก็เอิ้นบ่คือกันเนาะ
ลงคุณ
สอน2 บาทเนาะพี่น้อง ได้หลายได้บักหลายหนึ่ง มาดิน้องออมอีกแหละ น้องออนเปลี่ยนกันกับน้องเอม แต่น้องกันดาบุ้ยผู้ใดเปลี่ยนซ้ำเห็ดบาป เห็ดบาปแห้งไม่ให้เปลี่ยน แบบนี้ลงสีเหลือกๆดูเย็นๆดู
เย็น
อย่าเลิกแห้งได้เลิกแบบบา เฮาอันย่างมาได้นะ
เอาอีก
น้ำคือสิเย็นคักเนาะ
เย็น บ่ได้เย็นปานใด
มีบางหินอยู่แถวนี้
บ่
บ่ค่อยมีบะ โอ้ยน้องออม เพิ่นหนาวแล้วเนาะ สิกลับมาหม่องเก่าคือเก่า ที่เก่าเวลาเดิมเฮาคือเก่า ป้าโถน้องออมคือเลิกได้นะ <laughs> ถ่วม <laughs> ห้วย อย่าหมุดกว่า
ตู้
<laughs> ให้มันไปทางไหนได้เนาะมันเลิกเนาะมันไปบ่ได้
เขาบุกไปได้ค่ะ
ไปได้บ่
ถ้าลอยหน้าไปก็ได้ ไปเล่นทำไปเลยให้อ้ำสอนโลก
มาแล้วมาแล้ว
มันดูนี่ ก็ได้สักคนบอก
เอาล่าง มันคือบ่อยากออกเนาะ ปาดรอบนี้ก็มานคือเก่าเนาะ นี่เลยกุ้งตัวใหญ่ๆ เบิดเลย ลงอีกรอบใหม่
ออม
ลงอีกรอบหนึ่งพี่น้อง กุ้งมันลงไปเลิกเบิดเนาะพี่น้องเพราะว่า เฮาไล่มันอยู่อันหมองตื้นแล้วมันก็สิลงไปเลิกเบิด ลงไปหมองน้ำเลิก เพราะเฮาลงบ่ได้ มาอีกแล้ว เฮ้ยเหยียบยังอะนะ มามามา มาลุ้นมาลุ้น ปาดรอบนี้ได้ปลาขาวพี่น้อง โอ
มัน้
น้องเอมกับมานน้องออมกับมานกุ้งตัวบักใหญ่ เอากระตาหามาเอม ปาดปลาขาวตัวนี้ เอาไปปิ้งเนาะ
มันกดน้องออมเมื่อกี้นี่
อุ้ยปลานี่ก็ใหญ่นี่ตัวใหญ่ๆ อันนี้นะไปทอดเด้อพี่น้องทอดกรอบแซ่บแซ่บอันนี้นะ เสียงเพิ่นหายใจเนาะ เพิ่นเมื่อยเด้
ส้อนกุ้งแล้วก็เล่นน้ำบ่
กุ้ง อยู่นำบ้านนอกบ้านนาเนี่ยบ่ต้องซื้อเนาะพี่น้องเฮาอยากเฮาก็ไปสอนเอาโลด แต่อยู่กรุงเทพนั่น เขาเจ้าเฮ็ดก้อยเนาะ ถุงละ40 บาทได้พี่น้องเอ้ย สปินอยู่กรุงเทพตะกี้นะ อยากก็ไปซื้อเอา ก้อยกุ้ง กุ้งเต้น แต่ว่าก้อยอยู่กรุงเทพก็เจ้าสิบ่มีมะกอกเนาะ เจ้าสิใส่แต่มะนาวนะพี่น้อง แต่บ้านเฮานะสปินเอามาก้อยใส่มะกอกมันแซ่บมันหอม แซ่บหลาย กินกับผักหลายๆเนาะพี่น้อง ผักกระโดน ผักไห้ ผักอันขะเมกเนาะพี่น้องผักกะเมก
กำลังป่งในเฮือน
กำลังป่งบ่ ว่าซั่นน้องการว่าผักขะเมกกำลังป่งอยู่เฮือนเพิ่น
กระโดดน้ำในนี่กะ กำลังงามงาม
แหน่โธ่อุ้ยสวยอยู่พี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่ๆงามๆ ไปละพี่น้องพ้อกันคลิปใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวปิ่นในเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ สบายดี